การผสมปุ๋ยใช้เอง หมายถึง การนำแม่ปุ๋ยชนิดต่างๆ มาผสมเพื่อให้ได้ปุ๋ยตามสูตรที่ต้องการ โดยมีแม่ปุ๋ยที่นิยมใช้ได้แก่ แม่ปุ๋ยไนโตรเจน สูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ แม่ปุ๋ยฟอสเฟต สูตร สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ และแม่ปุ๋ยโพแทสเซียม สูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ไม่แนะนำให้ใช้สารตัวเติม เพราะเป็นการเพิ่มน้ำหนักโดยไม่จำเป็น ทำให้เพิ่มแรงงานและค่าใช้จ่ายในการผสมปุ๋ยใช้เอง ขั้นตอนการผสมปุ๋ย หนึ่ง กำหนดสูตรปุ๋ยและปริมาณที่ต้องการใช้ พิจารณาว่าต้องการใช้ปุ๋ยสูตรอะไร ในปริมาณเท่าไหร่ เช่น ต้องการใช้ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 จำนวน หนึ่งร้อย กิโลกรัม เป็นต้น สอง การคำนวณปริมาณแม่ปุ๋ยที่ต้องการใช้ โดยการใช้แผ่นหมุน วิธีการใช้ก็คือ หมุนช่องว่างตรงกับสูตรปุ๋ย แล้วเลือกน้ำหนักปุ๋ยที่ต้องการ เช่น หนึ่งร้อย กิโลกรัม จะได้น้ำหนักแม่ปุ๋ยแต่ละชนิดที่ต้องการใช้ในการผสม สาม วิธีการผสมปุ๋ย หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการผสมปุ๋ย ได้แก่ แม่ปุ๋ย พลั่ว จอบ อ่างผสม และกระสอบปุ๋ย สอง ชั่งน้ำหนักแม่ปุ๋ยแต่ละชนิดตามที่คำนวณได้ สาม นำแม่ปุ๋ยที่ชั่งได้มาเทในอ่างผสม โดยเทแม่ปุ๋ยที่มีน้ำหนักมากที่สุดไว้ชั้นล่าง และตามด้วยแม่ปุ๋ยที่มีน้ำหนักรองลงมา และเทแม่ปุ๋ยที่มีน้ำหนักน้อยที่สุดไว้ข้างบน สี่ ผสมคลุกเคล้ากัน ด้วยจอบหรือพลั่วให้เข้ากันเป็นอย่างดี ห้า ตักปุ๋ยที่ผสมเสร็จแล้วใส่กระสอบเพื่อสะดวกแก่การนำไปใช้และการเก็บรักษาต่อไป สี่ ข้อดีของการผสมปุ๋ยใช้เอง หนึ่ง ลดปัญหาปุ๋ยปลอมและปุ๋ยไม่ได้มาตรฐาน สอง ประหยัดค่าใช้จ่าย สาม สามารถผสมปุ๋ยไว้ใช้เองตามสูตรที่ต้องการ หมายเหตุ หนึ่ง ควรใช้แม่ปุ๋ยที่มีขนาดใกล้เคียงกัน เพื่อป้องกันปัญหาการแยกตัวของเม็ดปุ๋ย สอง ควรผสมในปริมาณที่พอใช้ ไม่ควรเก็บไว้นานเกิน สิบห้า วัน